คุณเคยถูกสัตว์ต่อยบ้างไหม สัตว์ชนิดไหนที่ทำให้คุณเจ็บปวดที่สุด และมีอาการเจ็บปวดบ้างหรือเปล่า สำหรับคนส่วนใหญ่ที่โดนผึ้งต่อยคงคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร แต่มันเจ็บปวดนะสิ และผึ้งตัวนั้นก็ตายด้วย คนส่วนใหญ่คิดว่าอาการหลังโดนต่อยเป็นเรื่องน่ารำคาญซะมากกว่า จึงมองข้ามว่ามันคือการเตือนภัย ให้เรารู้ถึงความอันตรายของมัน แล้วถ้าคุณเกิดแพ้พิษผึ้งขึ้นมาล่ะ เรื่องเปลี่ยนเลยทันที เราขอเสนอ 10 อันดับสัตว์ที่มีพิษต่อยเจ็บปวดที่สุดในโลก อันดับ 10 ตัวต่อกระดาษ ตัวต่อกระดาษที่มีชื่อเสียงในการทำรังที่สร้างคล้ายกับกระดาษทิชชู่ สามารถพบเห็นได้ทั่วไปทั่วโลก ต่อกระดาษจะแตกต่างจากพวกแตนและตัวต่อเยลโล่แจ็คเก็ต มันเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้รักสงบของสายพันธุ์ต่อ แน่นอนว่าพวกมันยังคงตอบสนองต่อสิ่งที่มาคุกคาม สามารถพบได้ในยุโรปไปยังจีน และแม้กระทั่งในทวีปอเมริกาเหนือ ความสัมพันธ์ระหว่างตัวต่อกระดาษกับมนุษย์ค่อนข้างเป็นเรื่องที่พบเห็นทั่วไป พิษเหล็กในของมันอย่างน้อยๆก็ทำให้เรามีอาการเจ็บปวด อย่างมากก็สามารถทำให้หัวใจเราหยุดเต้นได้ ทั้งนี้โดยขึ้นอยู่กับการตอบสนองของแต่ละบุคคล คนที่แพ้พิษตัวต่อ หรือคนที่ถูกแมลง กินเกสรตัวเล็กๆ หลายตัวต่อยเข้าไป อาจเสียชีวิตได้เช่นกัน ซึ่งแตกต่างจากผึ้ง ตัวต่อสามารถต่อยคุณได้หลายครั้งโดยที่มันไม่ตาย แล้วทำไมเราจึงไม่ได้กำจัดแมลงมีพิษเหล่านี้ออกไปจากโลกนี้สักที ก็เพราะความจริงจำนวนของพวกมันเยอะมหาศาล จึงทำให้เป็นไปไม่ได้ที่เราจะกำจัดแมลงหน้าขนพวกนี้ออกไปได้หมด แต่พวกมันก็มีประโยชน์อยู่บ้าง พวกมันมีส่วนร่วมในการกินแมลง ศัตรูพืช ทำความสะอาดอาหารเน่าเสีย และยังช่วยผสมเกสรพืชต่างๆ อันดับ 9 พลาติพัส ตัวพลาติพัสเป็นสัตว์แปลกๆ มันเป็นสัตว์ขี้ขลาดและเป็นหนึ่งในสัตว์ไม่กี่ชนิดของออสเตรเลีย ที่คุณคาดไม่ถึงว่าจะสามารถฆ่าคุณได้ คุณอาจจะคิดถูกก็ได้นะ เพราะตอนนี้ยังไม่มีการพบการเสียชีวิตของมนุษย์ที่เกิดจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ที่มีปากเหมือนเป็ด แต่ปรากฏว่าสัตว์ประหลาดที่ออกลูกเป็นไข่นี้ เป็นหนึ่งในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ที่มีเหลืออยู่ไม่กี่ชนิดบนดาวเคราะห์ของเราที่ยังมีพิษอยู่ พลาติพัสนี้มีวิชาอาวุธป้องกันตัวที่มีมาเก่าแก่เป็นเอกลักษณ์ เฉพาะสำหรับตัวผู้เท่านั้น มันคือเดือยด้านหลังของเท้าตัวผู้ และได้ถูกขนานนามว่าเดือยพิฆาต พิษของเจ้าสิ่งมีชีวิตประหลาดเล็กๆนี้ รุนแรงเหลือเกิน มันสามารถทำให้สิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่อย่างเช่นวัว ทุพพลภาพ หรือพิการ และสามารถทำให้ชายฉกรรจ์ล้มเข่าทรุดได้อย่างง่ายดาย ในความเป็นจริง นี่มันไม่ใช่เรื่องแปลกที่เจ้าสัตว์ประหลาดตัวเล็กๆตัวนี้ จะทำให้เส้นประสาทและเนื้อเยื่อเสียหายเป็นเวลาหลายๆเดือน แต่เราสามารถโล่งอกได้เมื่อรู้ว่าเจ้าตัวผู้จะหลั่งพิษออกมาเฉพาะในช่วงฤดูผสมพันธุ์เท่านั้น จึงเข้าใจได้ว่าอาวุธลับนี้มีไว้ใช้ในการอวดเบ่งโชว์พลังท่ามกลางเพื่อนฝูงมากกว่ามีไว้ป้องกันตัว อันดับ 8 ต่อเหยี่ยวทารันทูล่า ดัชนีความเจ็บปวดของชามิดคือระดับตั้งแต่ 0 ถึง 4 จุด โดยที่ 0 จะไม่มีผลกับมนุษย์ และ 2 เหมือนโดนหยิกจากผึ้ง แต่มีเพียง 2 แมลงบนดาวเคราะห์ของเรานี้ ที่ได้ครองแชมป์เป็นผู้สร้างความเจ็บปวดสูงสุดระดับที่ 4 ของดัชนีพิษต่อยหนัก มดกระสุนก็คงอยู่ในลำดับต้นๆ ในเรื่องของความเจ็บปวดที่ฝากไว้หลังโดนต่อย ดังนั้นสิ่งเดียวที่คุณที่สามารถทำได้คือการนอนดิ้นที่พื้นและเริ่มกรีดร้อง ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าต่อเหยี่ยวทารันทูล่าไม่ใช่นกหรือแมงมุม แต่เป็นต่อตัวยาว 2 นิ้วที่พบได้ทั่วไปจากทวีปอเมริกาเหนือและใต้ ไปยังเอเชีย แอฟริกา และออสเตรเลีย ตัวต่อตัวนี้ได้รับการตั้งชื่อจากนิสัยการที่ชอบอัมพาตแมงมุมยักษ์เพื่อวางไข่ ตัวอ่อนจะฟักไข่และค่อยๆกินอาหารที่ยังเป็นอัมพาตที่มันยังมีชีวิตอยู่ โชคดีสำหรับมนุษย์เราที่ยังรู้สึกความเจ็บปวดทุรนทุรายแทบข้างจากพิษของสัตว์นี้ได้นานเพียงแค่ 3 นาที อันดับ 7 มด อัตราส่วนของมดเฉลี่ยประมาณ 1 ล้านตัวต่อมนุษย์ 1 คนบนโลก มดเป็นหนึ่งในกลุ่มแมลงที่มีประชากรมากที่สุดในโลก พวกมันสามารถถูกพบได้ทุกหนทุกแห่งยกเว้นแอนตาร์กติกา อาร์กติก และเกาะเล็กๆต่างๆ มดที่รู้จักกันโดยทั่วไปไม่ต่างจากช่างไม้ และมดตัวยิบยิบสีดำเล็กๆ ในครัวของเราทุกหน้าร้อนก็เป็นสิ่งที่น่ารำคาญเสียจริงๆ แต่รู้หรือไม่ว่ามดทุกตัวที่ไม่เป็นอันตราย ชนิดของมดแดงเก็บเกี่ยวที่พบในทั่วไปในรัฐแอริโซนาถือเป็นแมลงที่เป็นพิษร้ายแรงมากที่สุดในโลก ระยะเวลาความเจ็บปวดหลังจากถูกต่อยอาจนานเป็นชั่วโมง หรือนานกว่านั้นเป็นหลายๆวัน แต่สิ่งที่ทำให้มดนี้เป็นอันตรายมากคือนิสัยเหมือนรังผึ้งที่ชอบยกพวกเป็นฝูงเขมือบเหยื่อทำมันนำไปสู่ความตาย และแล้วเราก็มาถึงมดกระสุนที่มีชื่อเสียงโด่งดังของอเมริกาใต้ เจ้ามดตัวน้อยตัวนี้มีชื่อเสียงโด่งดังในทางลบ ในเรื่องของพิษจากการต่อยที่เจ็บปวดมากราวกับถูกกระสุนยิง ถ้าคุณคิดว่าพิธีฉลองเด็กอายุ 13 ปีของยิวเป็นเรื่องหวาดเสียว ลองคิดถึงเด็กชายของชนเผ่า เซเทเล่ มาวี ที่วางมือลงไปในรังมดที่เต็มไปด้วย มดกระสุนเพื่อพิสูจน์ความเป็นลูกผู้ชายดูสิ อันดับ 6 ตะขาบยักษ์อเมซอน ตะขาบยักษ์อเมซอนอาจไม่สามารถเทียบเคียงกับตะขาบออโทโพราเมื่อวัดที่ขนาด แต่เจ้าร้อยขาหน้าขนลุกนี้ถือว่ายังมีขนาดใหญ่เมื่อเทียบกับความยาว 10-12 นิ้วมาตรฐาน ปัจจุบันสำหรับการอ้างอิงที่ว่ามันมีขนาดยาวกว่าศีรษะของคนทั่วไป มันใหญ่กว่าถึงขนาดว่ามันสามารถล่านกกบและแม้แต่หนูเป็นอาหาร เจ้าวายร้ายชนิดนี้ว่องไวมากบนเท้าทั้ง 23 คู่ของมัน ซึ่งเป็นเหมือนสัตว์นักล่าหลายชนิดที่อารมณ์ไม่ดี และเป็นนักล่าที่มีขากรรไกรแข็งแรงมากพอที่จะเจาะผิวหนังมนุษย์ได้อย่างง่ายดาย ซึ่งข่าวร้ายก็คือ แค่กัดหนึ่งกัดจากเจ้าตะขาบยักษ์นี้ อาจทำให้เกิดอาการวิงเวียนศีรษะ มีไข้ เกิดความผิดปกติของหัวใจ และหายใจลำบากได้ มันทำให้หลายคนต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล และเป็นต้นเหตุในการเสียชีวิตของสาวน้อยเคราะห์ร้ายวัย 4 ขวบ แต่เชื่อไหมว่ายังมีคนพิสดารเก็บสัตว์หน้าขนลุกขนพองชนิดนี้เป็นสัตว์เลี้ยง ลองคิดภาพจับมันเล่นดูสิ อันดับ 5 กิ้งก่ากิล่ามอนสเตอร์ เป็นกิ้งก่าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในอเมริกาเหนือ และอาจเป็นสัตว์เลื้อยคลานหนึ่งในชนิดที่สำคัญที่สุดในโลก สัตว์ประหลาดตัวนี้เชื้อสายแอริโซนา ชอบแอบอยู่ตามโขดหินในเวลากลางวัน หากว่าคุณคิดสั้นไปแหย่มันเข้า คุณก็จะได้ประสบการณ์ขนหัวลุกกลับมา เมื่อมันกัดมันจะไม่ปล่อยง่ายๆ มันจะงับคุณนานกว่า 10 นาที เพื่อปล่อยพิษของมันจากร่องฟันไปยังบาดแผล เหยื่อผู้เคราะห์ร้ายจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียน กล้ามเนื้ออ่อนแอ และปวดเมื่อยตามร่างกาย พร้อมกับความดันโลหิตสูง และบางครั้งปัญหาการหายใจลำบาก น่าแปลกใจที่มีผู้เสียชีวิตเพียงไม่กี่คน และบางคนก็เก็บสัตว์ชนิดนี้ไว้เป็นสัตว์เลี้ยง พิษของมันถูกนำมาใช้เพื่อสร้างยาสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานชนิดที่ 2 และอาจช่วยในการต่อต้านกับโรคอัลไซเมอร์อีกด้วย อันดับ 4 แมงป่องเปลือกไม้อาริโซนา ดูเหมือนว่าแอริโซนาเป็นเหมือนออสเตรเลียที่มีสัตว์มากมายอยู่เต็มไปหมด แต่ในเวอร์ชั่นของอเมริกาเหนือที่เต็มไปด้วยสัตว์มีพิษ แมงป่องเปลือกไม้แอริโซนาเป็นแมงป่องที่มีพิษมากที่สุดในประเทศ การต่อยจากแมงป่องชนิดนี้เป็นไฟฟ้า และอาจทำให้อาเจียน เหน็บชารู้สึกเสียวซ่าบริเวณบาดแผล พิษของมันใช้เวลาประมาณ 24 ชั่วโมงกว่าจะหาย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าคุณยังคงมีอาการอยู่นานถึง 3 วัน ปฏิกิริยารุนแรงถึงอัมพาตบางส่วนของร่างกายที่ถูกต่อย น้ำลายฟูมปาก และอาการชัก เนื่องจาก Arizona State University ได้พัฒนาเซรุ่ม Antivenin ขึ้นมาจึงทำให้ยอดผู้เสียชีวิตจากแมงป่องตัวนี้มีเพียง 2 คนตั้งแต่ปี 1968 แต่น่าเสียดายในช่วงปี 1980 เม็กซิโกมีผู้เสียชีวิตมากกว่า 800 ราย อันดับ 3 ปลาหิน ปลาหินที่พบตามแนวชายฝั่งของออสเตรเลียและสิงคโปร์เป็นปลาที่มีพิษมากที่สุดที่มนุษย์โลกได้เคยรู้จักและเป็นนักล่าที่ซุ่มแอบอยู่ในชายหาดใกล้แนวชายฝั่งและรอเหยื่อมาบางครั้งรอเป็นเวลาหลายวันเลยทีเดียวพวกมันมีการปลอมตัวที่สมบูรณ์แบบเนื่องจากไม่มีเกล็ดและหูดปกคลุมผิวของมัน มันสามารถฝังตัวลงในทรายแล้วเหลือไว้เพียงตาและปากเท่านั้นด้วยข้อเท็จจริงที่ว่ามันสามารถขาดน้ำได้นานถึง 24 ชั่วโมงและมันไม่สนใจเลยว่ามันจะติดอยู่ที่ชายหาดในช่วงเวลาน้ำลงนี่เป็นอันตรายอย่างยิ่งสำหรับมนุษย์หากได้สัมผัสมันเข้าการเหยียบลงบนเงี่ยงหนามตามแนวกระดูกสันหลังของปลานี้เป็นที่รู้กันว่าสามารถถึงตายได้อาการส่วนใหญ่ได้แก่อาการปวดเหมือนโดนแทงบวมและเนื้อเป็นสีขาวบริเวณที่ถูกต่อยการรู้สึกเสียวซ่าปัญหาเกี่ยวกับการหายใจการชักและภาวะหัวใจหยุดเต้นหากคุณมีชีวิตรอดมาได้คุณจะต้องทนทุกข์ทรมานนานถึง 24-48 ชั่วโมงและตามด้วยความเสียหายของเส้นประสาทเป็นเวลาหลายสัปดาห์ อันดับ 2 แมงกระพรุนกล่อง แมงกะพรุนกล่องเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่ร้ายกาจเศษเสี้ยวของพิษมันสามารถทำให้หัวใจมนุษย์หยุดเต้นลงภายในไม่กี่นาทีพวกมันเอาชนะปลิดชีพคู่ต่อสู้ของมันโดยการพุ่งฉมวกไปที่เหยื่อด้วยหอกเล็กๆที่เรียกว่าเนมาโทซิสเมื่อหอกทิ่มอยู่ภายใต้ผิวแล้วพิษของมันจะถูกปั๊มเข้าไปในกระแสเลือดและเดินทางไปที่หัวใจอย่างรวดเร็วคาดว่ามีผู้เสียชีวิตมากกว่า 100 รายในแต่ละปีหลังจากที่ได้รับอันตรายจากสัตว์เหล่านี้โดยมีผู้เสียชีวิต 40 รายเฉพาะในฟิลิปปินส์สิ่งที่ทำให้ตัวเมือกลื่นๆพวกนี้ดูเหลี่ยมจัดน่ากลัวมากยิ่งขึ้นคือแมงกะพรุนกล่องสามารถว่ายน้ำและใช้ตา 24 ดวงของมันตรวจหาวัตถุต่างๆตลอดในเส้นทางของมันได้ อันดับ 1 เม่นทะเลสีแดง เม่นทะเลสีแดงมีขนาดยาวนิ้วครึ่งและค่อนข้างสวยงามด้วยสีสันสดใสอย่างไรก็ตามสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กนี้ซ่อนความลับที่ร้ายกาจเอาไว้เม่นทะเลสีแดงเป็นเม่นทะเลชนิดหนึ่งที่อันตรายที่สุดในโลกการต่อยจากสัตว์ตัวนี้เจ็บปวดอย่างเหลือเชื่อและร้ายแรงอัมพาตปัญหาการหายใจและภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันเป็นเพียงอาการบางอย่างเท่านั้นของการต่อยสัตว์ตัวนี้หากคุณโดนต่อยก็ไม่ต้องคิดเรื่องขอความช่วยเหลือเพราะคุณคงไม่มีเวลาพอขนาดนั้นเพราะความรุนแรงไม่ได้มีเพียงพิษของมันแต่สัตว์ชนิดนี้มีปากเล็กๆเป็นพันที่สามารถต่อยผิวของคุณจนพรุนและพ่นพิษออกมาโชคดีที่สีสันของมันสดใสและเม่นของทะเลเหล่านี้ทำให้นักประดาน้ำสามารถมองเห็นได้ง่าย ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราอย่าลืมแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตามแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ